สวัสดีครับ ผมจิมจากร้าน Family Pool Day คลิปนี้ผมจะมารีวิวสระน้ำ INTEX รุ่น ยี่สิบสี่ ฟุตทำงานระเบียงสวยๆ เปลี่ยนบ้านธรรมดาเป็นพูลวิลล่านะครับ หลังนี้นะ ใช้งบประมาณ สามล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็นะมีสระว่ายน้ำเป็นจุดเด่นสร้างจุดขายให้กับที่พักนะครับ แล้วก็พี่บุรินทร์บอกว่าที่นี่นะครับจริงๆเนี่ยสร้างบ้านจริงๆจะเอาไว้อยู่เอง แต่พอทำไปมาลูกค้าชอบนะติดใจรอซื้อเนี่ยหลังนี้หลังที่ เจ็ด แล้วนะ เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาชมเลย นี่ดูตัวบ้านนะผมตัวบ้านเนี่ยสไตล์แบบโมเดิร์นเรียบๆง่ายๆเป็นพูลวิลล่าแฝงด้วยความ luxury ด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวสระเนี่ยอยู่หน้าบ้านเลย แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเป็นตัว L เห็นสระว่ายน้ำทุกห้อง ระเบียงเนี่ยพี่บุรินทร์ก็ทำเป็นไม้พื้น ซึ่งใช้ไม้เทียมนะครับเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะแล้วก็ทาสีตัดกับสีสระว่ายน้ำซึ่งเป็นสีฟ้าสวยมาก พอแบบสระว่ายน้ำโดนแดดเนี่ยคือมันใสวิ้งมากตัวบ้านหันด้านทิศใต้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะโดนแดดซะส่วนใหญ่ทั้งวัน เพราะฉะนั้นลงเล่นตอนเย็นนะครับผมจะอุ่นสบายพอดีน้ำไม่เย็นเกินไป ตัวงานระเบียงฝั่งนี้นะครับออกแบบให้กว้าง สอง เมตรเลย สอง ฝั่งนะเอาไว้แบบตั้งโต๊ะปาร์ตี้ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันเนี้ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับผมก็มีตัวเก้าอี้ อันนี้ออกแบบมาแบบ built-in เลยก็คือสามารถนั่งตรงนี้ได้ แล้วก็นั่งตรงนู้นได้ด้วยนะฮะคือเป็นมุมปาร์ตี้ได้ สาม ฝั่งเลย อีกมุมหนึ่งฝั่งนี้เนี่ยแค่แบบเอาไว้เดินเฉยๆนะครับแล้วก็มีบันไดสเตนเลสด้วยนะ อันนี้ลูกค้าทำงานระเบียงเองนะถ้าใครนะฮะมีทีมช่างอยู่แล้วนะอยู่ต่างจังหวัดอยากประหยัดงบ save งบในการทำงานระเบียงแบบนี้นะก็สามารถใช้ช่างที่บ้านได้ ส่วนของเราก็จะมีแบบให้ดีลงานกับช่างให้งานก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับตัวนี้สังเกตเห็นนะตัวนี้เครื่องกรองกำลังทำงานอยู่ทำหน้าที่วนน้ำเข้าไปตรงตัวเครื่องกรองผ่านระบบทรายกรองกับระบบเกลือพ่นออกมาตรงนี้ อันเนี้ยที่พ่นออกมาเนี่ยจะกลายเป็นคลอรีนบริสุทธิ์ทำหน้าที่ให้น้ำใสไม่เขียวไม่เน่าเสีย เครื่องกรองอยู่ตรงไหนไม่เห็นเลยใช่ไหมนี่ฮะซ่อนอยู่ในนี้ทำแบบนี้ได้ก็คือดีไซน์ให้เชือกซ่อนไว้แบบนี้นะแล้วก็ดึงแบบนี้ทำให้เปิดง่ายนี่นะครับคือเปิดแบบนี้เลย แล้วก็เดินลงไป service เครื่องกรองข้างล่างมามาดูตามมาดูเลยทำบันไดลงไปด้วยนะครับผมก็ใช้เป็นเหล็กกล่องนะนี่เหล็กกล่องธรรมดาทำเดินลงไปแล้วก็เครื่องกรองวางอยู่ข้างล่าง เครื่องกรองของเรานะก็จะเป็นเครื่องกรองระบบเกลือทราย ตั้งเวลาอัตโนมัติได้ ตัวเครื่องเนี่ยมีระบบตั้งเวลาการทำงานได้อัตโนมัติ ตอนนี้ตั้งไว้อยู่ หก ชั่วโมง ถ้าครบ หก เครื่องจะหยุดเอง พรุ่งนี้เวลาเดิมทำงานต่อ เสียงเครื่องนะ ถ้าใครกังวลว่าเสียงดังมาฟังใกล้ๆ เงียบมาก คือถ้าไม่เปิดเนี่ยไม่ได้ยิน ถึงเปิดตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินนะ <laughs> ต้องแบบเข้าไปใกล้ๆนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ บอกว่าเนี่ยห้องนอนอยู่ติดกับเครื่องกรองได้เลย อันนี้ห้องนอนครับ อันนี้เครื่องกรองอยู่นี่ ไม่ได้ยินเสียงเลย พอปิดปุ๊บยิ่งไม่ได้ยินเลยนะครับขนาดสระของที่นี่นะครับผมก็คือรุ่น ยี่สิบสี่ ฟุต ขนาดความยาว เจ็ดจุดสามสอง กว้าง สามจุดหกหก เมตร ถ้าทำงานระเบียงด้านละ หนึ่ง เมตร ใช้พื้นที่ประมาณ เก้าคูณห้า เมตรนะ ถ้าใครมีเนื้อที่บ้านนะอยากทำเป็นพูลวิลล่านะครับผม มีพื้นที่ เก้าคูณห้า สามารถ ลงสระว่ายน้ำ INTEX รุ่นนี้ได้เลยนะครับผมเป็นระบบเกลือด้วยนะฮะใครมีนะบ้านตากอากาศแบบนี้อยู่บ้านนอกนะครับแล้วอยากเปลี่ยนนะบ้านธรรมดากลายเป็นพูลวิลล่าสวยๆแบบนี้ก็แนะนำเลยสระน้ำ
Okay.
INTEX ของเรานะรุ่นนี้ ยี่สิบสี่ ฟุตนะเริ่มต้นแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมสามารถทำระเบียงสวยๆเปลี่ยนบ้านธรรมดาเป็นพูลวิลล่าเพิ่มยอดขายเพิ่มมูลค่านะครับที่สำคัญนะฮะได้กิจกรรมให้กับครอบครัวด้วย ตอนนี้ผมอยู่กับพี่บุรินทร์นะครับเจ้าของบ้านพักตากอากาศที่จังหวัดนครปฐมนะหลังนี้นะฮะเป็นหลังที่เจ็ดแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม
เป็นหลังที่ เจ็ด แล้วนะฮะที่ใช้บริการสระว่ายน้ำ INTEX กับร้านเรา Family Pool Day นะครับเดี๋ยวถามพี่บุรินทร์ดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกสระน้ำ INTEX แล้วก็ซื้อสระน้ำ INTEX จากร้าน Family Pool Day ของผมครับ
ก็ที่ตัดสินใจเลือกนี่ก็
ครับ
อ่า ข้อที่ หนึ่ง เลยอะนะครับ ก็ในเรื่องของ
ครับผม
อ่า ราคาครับนะราคาไม่สูง
ผม
แล้วก็อย่างที่ สอง ก็คือดูแลรักษาง่าย
ครับ
ใช้งาน
Okay.
อ่านี่สำคัญนะครับ
ง่ายใช่ครับ แล้วก็อย่างที่ สาม ก็เชื่อใน Family Pool Day ที่มีการบริการหลังการขาย
อ๋อขอบคุณครับ
เพราะเนื่องจากว่าเราใช้บริการกันมาหลายสระแล้วอะนะก็ให้ความมั่นใจครับ
นะครับผม แล้วก็อันนี้หลังที่เจ็ดเลยนะพี่
ใช่ครับ
แล้วก็นะครับผมอยากได้คำแนะนำหน่อยครับว่าทำไมพี่บุรินทร์ถึงทำบ้านที่แบบเป็นสระว่ายน้ำเป็นสวนคือแบบพร้อมอยู่เลยอันนี้มีแนวความคิดยังไงครับ
จริง ๆ แล้วคือส่วนตัวต้องการบ้านพักตากอากาศเอาไว้พักผ่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเสาร์อาทิตย์ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แบบธรรมชาติสงบ ๆ อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยค้นหาที่ดินจนเจอที่ดินสวย ๆ แล้วเราก็สร้างบ้าน ทีนี้พอสร้างบ้านแล้วเนี่ยมันไม่มีกิจกรรม ทีนี้เราก็เลยได้มาเจอเนี่ยแหละครับสระว่ายน้ำของ Family Pool Day เนี่ยนะครับก็เลย
ครับผม
เออ ลองเอาเข้ามาใส่ดู โอเคครับ มันลงตัว อ่า มันเติมเต็มให้เราได้
อืม
มีกิจกรรมครับ
อ่า
มีเด็ก ๆ มาก็ใช้ได้ มีปาร์ตีก็ใช้ได้ครับ
ครับ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช้งานได้หมด
อ่านะครับผมแล้วก็นะครับถ้าใครสนใจสระน้ำ INTEX นะครับซึ่งประหยัดงบประมาณดูแลง่ายสร้างจุดเด่นเพิ่มจุดขายเพิ่มมูลค่าให้บ้านจากบ้านธรรมดาเป็นพูลวิลล่าได้เลยก็ทักไลน์ร้าน
ใช่ครับ ใช่
at Family Pool Day ได้เลยขอบคุณพี่บุรินทร์มากนะครับผมขอบคุณมากครับฝากติดตามนะครับผมช่อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
YouTube Facebook ของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ